ก็เปไปไหนไปนั่งบ่
บัว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟบานปลาครับพบพอกันอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ลาเป็ดครับมื้อนี้ ลาเป็ดไปเพลครับ
แค่โม
ตื่นแต่เช้าครับมื้อนี้หนาวแห้ง กำลังล้างผักครับ
หนาวหนาวหนาวจนสั่น
เจ็บ ผมจะปลาพริกครับพ่อว่าเออผมจะพ่อบ่
โอ้โหพี่พงษ์มีหมดเลยพี่ มาท่านจะกินบายเลยครับ
เดี๋ยวกูจะ
เอาบอกเพิ่นเลื่อนเพลไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวเรื่องกันพริกไอ้ผมจะใส่
ครับมื้อนี้มาเฮ็ดอยู่เฮือนลูกพี่ใหญ่ครับมื้อนี้ ลาเป็ดไปเพล หนาวบ่ลึกได้นี่
หนาว
อันนี้ติดเหรอครับ
เอา น้ำก็เดือดแล้ววันนี้ หน้าที่โลกคนก็คือจะเป็นท้องเชฟจอนนี่ละ เป็นทุกอย่างให้เธอละ
ไปเอง คนลุกคนทีวะ
เอาผู้ใหญ่บ้านก็มาแล้วครับแต่บ่ได้เฮ็ดหยังดอกมาเบิ่งมาแย่งซื่อ
มาเราเองเหรอ
นี่นะครับมาหาเลาะเป็กแล้วก็ไปได้นี่บ่ได้ว่าสิมาซอยได้นี่เพิ่นนี่
ไปซื้อกระเทียมดอง
<laughs> คือยังย่างไปแล้วนี่ไหนก็ลบมา
เห็นได้
เอากับเขาไปเพลงครับมื้อนี้
อย่าทีทีนะ ทีที ที่ไหนร้าน
ว่าไปได้หมวกเมียมาใส่เนาะ
ซื้อเอง
โย่เขามี มาไอ้บุญผ้ามา ไอ้
นี่นี่นี่
มันบอกเอาไปถูกเสือมือไง
วัดตึบครับ
บอกบอกแล้วบอกถูกเสือว่า
อ่ะจีบจางกันทีละคนซอยกันในวันนี้
ทีทีว่าเอา
จีบประธานเพศ
ไปถูกเสือมือ แล้วก็มึงพ่อพ่อเห็นกันแหละ
เขาก็ใส่พยาบาลแล้วครับวันนี้
พยาบาลมึง
หั่นผัก
ประชาชนต้องมาก่อนประชาชนต้องมาก่อน
อีหลีติ หนาวบ่เอา เบามาเบิ่ง เอาเอาเอาแพงมากไปแพงมาหน้า บ่เอามาขนาดสิหั่น ล่างเลยบ่ ย่างล่างล่าง กะละมัง
ลาบเป็ดสูตรเชฟบานป้ายนะครับวันนี้ เลี้ยงเพลพระนะครับ
เป็ดแม่ใครคัดอย่างดีนี่
คัดสรรแต่เป็ดแม่มาเลยวันนี้
ให้หั่นตัวใดนี่
วันนี้ก็เป็นจังบุญครับวันนี้เขาได้
โอ้ยเจ็บไปบนที่เราไอ้ผู้จัดการ
มีเจ้าภาพเพิ่น
เขาให้เล่นเพิ่นว่า
ให้เฮ็ดเมนูลาบเป็ดไปเพลนะครับเขาก็เลยเด็ดเขาไม่เฮ็ดนะครับ
บ่แม่นพยาบาลเพิ่นว่าสิ บ่แม่นน้องแววน้องแมวน้องแววน้องหยังกับน้องแดงโพ่นหัว
ถูเกลือออกมันเหลืองๆนะครับ
อ่าย่าเถอะ แม่ของพ่อ ก็เอิ้นยาก็เนาะ บ้านนี้มัน
แย่งให้ไฟ
แม่ เดี๋ยวมาเต่านี่ก็ต้องเป็นง่าย
ไง น่ารักก็เห็นเห็นบอกไปงานไหนกันเนี่ยมาตรงนี้ไปนั่ง
มันได้ที่มือไผมือมันเนาะ
มันบ่ได้ใจนะ มาถึงบางคอ
เออก็ต้องทำใจแล้วคันมาเฮือนหลังนี้ก็โหจะบ่พกมา นำ เจ้าก็เฮ็ดตัวมีดลอยๆอยู่
ว้า โอ้ย
นี่ครับเนื้อเป็ดสองตัวครับ
บ้าน
ดูทำนี่นะครับ
กู
อืม เอาก็พอดีกับเพศนะครับ
เฮ้ย
นี่กระพะบ้านเจ้าของครับ สี่หาองค์ครับ
เลยบอกน้องน้องว่าใส่หายไปไหนบ่ล่ะ
นี่พักเข้ากับ ใส่ปีบ้านซอยไปแล้วครับ
กูสาวเขาว่าใจกูได้
นี่เอาลูกพี่มันกำลัง เศร้าเขาที่หนึ่งเขาไปเพศมา
ครับครับครับมาเลยครับมา
อืม
กดติดตามด้วยครับเรื่องเชฟบันป้าครับ
อืม อืม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหมมาเนี่ย
ขอได้ไหมขอได้ไหม
อืม
อยู่ได้เป็น
ที่มานะเอาก็ซอยกันคนละหน้าที่ครับ นี่แหละครับจังหวัดทีมงาน
มองนี้ให้อยู่ประนามอย่างเงี้ย
ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อต้มครับ
มันเย็นเนาะ
เออ ต้มสูตรผู้ใหญ่บ้านครับตัวนี้
หน้าร้อนก็ดีทีละเพราะมันเย็น
นั่งหอนนั่ง
พี่แหลมด้วยครับ
ป๊าดมันหมอเขาหรือยังพี่น้องเอ้ยนี่มันคือขวดกักแก
แหลมไปหัวเนี่ยแหลมไป
มันสิไหม้หวดได้นี่
ไป
พัดเนี่ยพัดเนี่ย โอ้ขวดกลุ่มมโนไทยเลยบาดนี้
ไก่ดีประทานอันเงี้ยหลังนี้
ทานก็เป็นดาบดอย
เออ
อร่อย
ตัวมาอยู่ตัวเป็ด ไม่ได้รับ
การการล้วนของสูตรเชฟบ้านป้านี่ก็จะเป็น แบบความสุกของเนื้อเป็ดนี่ที่มันได้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มันก็จะมีความนุ่มนะครับเนื้อ ถ้าเป็ด เหนียวๆนะครับถ้าต้องเฮ็ดนั่นนี่
นี่เขากินเพื่อ
แต่ถ้าเป็ดอ่อนๆก็ล้วนมันสุกเลยครับ
นี่นี่บอกได้ในทีสาระไม่เพจ กูเดี๋ยวไม่ได้เพื่อนเลยเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวมันกันบอก
เดี๋ยวไม่ได้มันเลยปีโอต่อมาสามปีเดี๋ยวไม่ได้มันเลย
ผมมาบัดเลย ไหน มาทาน
น้ำต้มก็นัวนัวแซ่บแซ่บ นี่ครับใส่เครื่องปรุงใส่ข้าวคั่วพริกผงนะครับ ตามด้วย บักนาวครับ เราก็จะ ตักไปเพี้ยนนะครับแบบนี้
โอ้ย อยากดีเวลาลิ้นลิ้น
บอก
ยัง
ขอให้ได้ลิ้นเรา
ไอ้ดำมาเมื่อเช้าที่
สะดวกแห้งได้ถนัดแห้งถนัดอย่างเดียวคือลิ้นเราลื่น
นี่มันมันไงว่าที่เราเขาเลยเราเขาคุณเสียสละมาเอาหลุมทิ้งมา
ทุกอย่างก็บ่ได้เลือก ได้เลือกแต่ลิ้นเรา
ไอ้ดำมา
ไปล้างหน้ามานี่
อืม
อ๋อ
เราเราจะว่า
มันน้อย มันเป็นคนถนัด
ว้าว
คักๆเลยพี่น้องเอ้ย
เขาเงียนเขาจบเขาตั้งเขาจบตั้ง
บอกให้อาบน้ำมันบอกไปตาย
นี่ครับ
ไอ้น้ำหอมเพิ่น
เออ
หอมเพิ่นมันหอม
แซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ขายบนเรื่องดาวร่องดาว
นี่ เป็นแนม
อ้าว
เอาอุ้มมาดิ
เอาเอาสอนไว้ดิค่ะ
เลยรับเชิญมา
ไอ้ญี่ปุ่นน่ะ
จากญี่ปุ่นครับ
เมืองหยังก็บอกไปลำเด้อ
ต้องบอกว่าจังไหน
ก่อนเด้อ
อืมเอาตามความเป็นจริงนะครับ
จอน
แสบบ่
จอน ใส่ซ่อนไหนเล็บเล็บปลอมไหนเอาไปหยิบนั่น
อื ม แซ่บ
เล็บ
ยังไม่ได้เข้าปาก
ปาก ไม่อาเด้
แซ่บแซ่บครับ
พอแล้ว
มงเมียนบอกเรื่องพวกว่าไง
นี่นะครับ เพจเชฟบ้านป่าครับลำดูเลยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับเด้อ อืม สุดเรียกมือครับโอเคผ่านผ่านผ่าน
ได้แล้วพี่แสบบ่
ครับผม แซ่บแซ่บสุดเรียกมือมา
แหวนเรียกมือครับ
มาหันมา
เอาตัด ตักคาเพนครับ
เอาแล้วก่อน
ไม่ไม่ออกเพิ่งครับออกมาเพนนะครับ
อาหารทั่วมันป้าบ่เนี่ย
แหมอาหารอาหารที่บ้านป้าครับมื้อนี้ ลาบเป็ดมาเพนครับ โอ้ปิ่งปลาเข็งครับไม่ออกคนปีงปลาเข็งปลาเข็งตรงหน้าบ้านเฮาเด้อนี่ เออมาเพนครับ
นี่ปลามูนเลยนี่
มีปลาอ้วนครับแต่มันปลามองเทียบจอนแล้วเลย
ไปต้องหุ่นน้ำหุ่น ไปเวลาคุณก็ต้องแบ่ง
คุณครับ เอ้า
นี่ตำไส้
นี่มาเด้อมาเด้อ ใครต้องการอืมพริกไทยลืม
โอ้
ลืมพริกไทย
ใส่เพนมาครับนี่
ครับ
วันนี้เขา
อ่าใส่เพนเด้อ
มาเพนครับผู้เฒ่าครับวันนี้
เออ มาเพนมาเพน อืม เป็นยังไง
ก็ก็เองก็ได้ไม่เศร้าเองหลายคนสิบวมกับจาน
มันบ่ขวมเด้อ
แล้วอย่ามือตกใจเนาะ
ไล่สุดตอนนี้ไปยกไปบัดนี้
เอา
ยกไป
เอาจ้ะไอ้ ซาลาเปาไหม โอ้หวังว่าเป็นคือสีสันมาเบิดเนาะ จงไว้ดอก เอา เอารอดถวายเพลครับเท่ากับแดงว่าเขาแล้วแล้วครับ มาครับ เอา เอากะทิพระเพิ่นกำลังห่มผ้าครับเพิ่นกำลังหยอกมากครับ
บัดนี้ สองอาจารย์ไงไปใส่บัดนี้ คือบ่เห็น ฮะ บ่เห็นสององค์อืม สงสัยสิบ่บ่อยู่ ใส่อยู่ว่า สิไปใส่เราคอยเปิดห้องเราบ่มีคนบ่มีพระ เอานี่อยู่ซ้ำนี่แหละ สัพพโรควินิมุตโตสัพพสันตาปวัจจิโตสัพพเวรมติกันโต พุทโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
เรียบร้อยแล้วครับเหมือนเขามาเพศครับเจ้าอาวาสเพิ่นก็บ่อยู่นะครับ